สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องมาบอกความฝันสู่ฟังครับผมความฝันแม่ศรีครับความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ มาฟังมาฟังกันครับแม่ศรีครับเพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันดีเพิ่นว่าฝันมีคนมาให้เพิ่นฝากซื้อเลขเพิ่นว่าจั่งซี้นะเพิ่นว่าฝากซื้อเลขให้กูแหน่เพิ่นว่ามึงก็ลองเบิ่งเด้อเพิ่นว่าแต่ว่าคนนี้ตายไปแล้วครับคนนี้ตายไปแล้วตายไปหลายปีแล้วแต่ว่าเพิ่นฮู้จักกันกับแม่ศรีเพิ่นฝันเห็นกันครับจังใดกันลองฟังลองพิจารณาเบิ่งความฝันมันก็เป็นความเชื่อของไผของมันเนาะส่วนตัวเลขที่ถือหรือบ่ถืออันนี้บ่าวหน่องก็บอกบ่ได้ครับเพิ่นเว้าสู่ฟังบ่าวหน่องก็เลยเอามาเว้าสู่ฟังเนาะครับเนาะแม่ศรีครับเพิ่นฝันคืนวันคืนวันอาทิตย์บ่เพิ่นว่าฝันคืนวันอาทิตย์มันก็มาเป็นวันจันทร์นะครับเนาะฝันคืนวันอาทิตย์มาก็มาเป็นวันจันทร์ฝันช่วงค่อนสิแจ้งเพิ่นว่าเพิ่นได้ยินเสียงไอ้คนมาเอิ้นสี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 เพิ่นว่าแม่เราก็เลยผู้ใดมาเอิ้นวะแต่ว่าเสียงคุ้นๆอยู่เพิ่นว่าเสียงคุ้นๆเพิ่นก็เลยลุกขึ้นมาเบิ่งอันนี้เป็นผู้ชายผู้ชายเป็นผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่หน้ายืนอยู่หน้ากระท่อมเพราะว่าเพิ่นโอ้นะยืนอยู่หน้าเถียงเพราะว่าเพิ่นนอนอยู่หน้าเพิ่นนอนอยู่หน้ายืนอยู่หน้าเถียงเพิ่นว่าเอ้าอ้ายเพิ่นว่าเพิ่นฮู้จักกันเนาะเพิ่นเอิ้นอ้ายอ้ายไปจังใดมาจังใดล่ะนี่จังใดมานี่เพิ่นว่ามันก็เลยว่ามึงซื้อเลขให้กูแหน่สีเพิ่นว่าเอ้าเจ้าสิมาซื้อเลขจังใดล่ะอ้ายว่าซั่นกูบ่ได้ซื้อกูให้มึงซื้อเพิ่นว่าสิซื้อตัวใดเพิ่นว่าบัดนี้ผู้ชายน่ะเพิ่นก็ยื่นกระดาษให้แม่ศรีแม่ศรีก็หยิบเอาเพิ่นก็เบิ่งเพิ่นก็เบิ่งกระดาษตัวเดียวครับตัวเดียวเม็ดเดียวเพิ่นว่ามึงซื้อให้กูในเด้อสีเด้อเพิ่นว่ากูมาบอกมึงนี่กูบอกกูมาบอกให้มึงซื้อเลขให้นี่ซื้อให้กูในเด้อเพิ่นว่าตัวเดียวนี่ล่ะเพิ่นว่าแต่ว่าแม่เราเนี่ยปะความจำดีแฮงเราว่าฝันขวัญสิแจ้งเลยเราว่าบัดนี้เราก็เลยเบิ่งเลขเพิ่นว่าเออเดี๋ยวข่อยซื้อให้เด้ออ้ายเด้อเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้น เพิ่นก็เลยว่ามานั่งคิดเพิ่นก็เลยเว้าให้ผัวเพิ่นฟังผัวเพิ่นฟัง เพิ่นว่าไอ้ชัยมาบอกเลขข่อยแหมเพิ่นว่า บอกตัวใดล่ะ นี่ดิเพิ่นก็ยื่นเพิ่นก็เขียนเพิ่นก็เขียนใส่กระดาษให้ผัวเพิ่นเบิ่งเพิ่นให้ซื้อตัวนี้ว่าซั่นเลขที่ผีเพิ่นมาบอกเลขให้ซื้อเด้อครับเด้อศูนย์เก้าสามตัวเดียวเม็ดเดียวศูนย์เก้าสามครับอายุอายุคนคนตายหกสิบเก้าปีอายุแม่ศรีหกสิบเอ็ดปีนะครับเนาะเอาลองครับเด้อลองเบิ่งลองเบิ่งเพิ่นบอกว่าอันผีฝากซื้อเลขเพิ่นว่าบ่าวหน่องเอ้ยเราตายไปหลายปีแล้วเด้โอ้ยเราบ่แม่นเราตายไปห้าหกปีแล้วบ่บ่เคยฝันเห็นเราจักเทื่อจังได๋จังมาฝันเห็นเราแม่ละตกใจเลยเพิ่นว่าเอาลองมือนะครับเด้องวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดผีฝากซื้อเลขครับฝากแม่ศรีซื้อเลขศูนย์เก้าสามตัวเดียวเม็ดเดียวอายุคนตายหกสิบเก้าปีจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งมักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจครับเพิ่นเว้าสู่ฟังบ่าวหน่องก็เอามาเว้าสู่ฟังจังใดงวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันเนาะครับเนาะคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คนเดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิตามหาตัวเลขให้คือเก่าคอยติดตามนะครับเนาะตอนนี้ก็รอหลายคนอยู่รอพอสุบันแหน่รอพอสุพจน์แหน่ที่ว่าเพิ่นฝันเห็นอันกบคาบแก้วน่ะมาให้เพิ่นน่ะแล้วก็ <laughs> น้องหลาน้องหลาคนฝันแม่นจังได๋งวดนี้เฮาก็มารับโชคไปนำกันคือเก่านะครับเนาะอ่ะย้ำเลขแม่ศรีอีกรอบนึงนะครับเนาะผีฝากซื้อเลขครับลองมือนะครับเด้อศูนย์เก้าสามตัวเดียวเม็ดเดียวมักบ่มักอยู่ที่ดุลพินิจล่ะครับเราก็สิว่าเราเราเราว่าเราสิซื้อไว้คือกันล่ะเดี๋ยวไปหาเลาะเบิ่งลอตเตอรี่ก่อนอายุคนตายหกสิบเก้าปีครับตัวเดียวเม็ดเดียวบ่เคยฝันเห็นจักเทื่อตายไปหลายปีแล้วบ่เคยฝันเห็นจักเทื่อมามื้อนี้จังใดจังมาฝันเห็นนอนอยู่นาฝนตกนอนอยู่นาอากาศกำลังดีเลยเพิ่นว่ามาฝันเห็นอ้ายเราอ่ะจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อเดี๋ยวบ่าวหน่องไปเลาะเบิ่งรถก่อนไปเลาะเบิ่งรถให้ตาไคก่อนเพิ่นพี่เพิ่นเน้นมาเพิ่นว่าเอาขอคันสีแดงเพิ่นว่าตาไคมักสีแดงเดี๋ยวเลขรถคันใดที่ยังบ่ทันออกหรือว่าบ่แน่มันอาจสิกลับมาออกอีกก็ได้อีหยังก็เกิดขึ้นได้เบิดครับเนาะก็ลองเบิ่งเดี๋ยวจังมาพิจารณากันอีกเทื่อนึงนะครับเนาะงวดนี้วันที่สิบหกผู้ใดมีเลขหยังผู้ใดมีเลขผู้ใดมีฝันผู้ใดอยากร่วมทำบุญทักไลน์มาบอกบ่าวหน่องได้ครับผมบ่าวหน่องยินดีเป็นสะพานบุญให้ทุกคนครับเป็นสะพานบุญให้ทุกคน บ่าวหน่องบ่เคยใส่คำว่ายากบ่เคยใส่คำว่าลำบากกับ เอฟ ซี เลยขอแต่ว่า เอฟ ซี บอกบ่าวหน่องเฮ็ดให้ครับเฮ็ดให้ด้วยความเต็มใจนำบ่ได้ว่าโอ้ยบ่อยากเฮ็ดให้ดอกบ่ต้องมาบอกดอกบ่เคยว่าครับมีแต่ว่าอยากเฮ็ดให้เต็มใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับจังได๋งวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันเนาะครับเนาะเดี๋ยวเลขต่องวดบ่าวหน่องบ่าวหน่องก็ลงให้เบิ่งแล้วเนาะต่องวดบ่าวหน่องก็ลงให้เบิ่งแล้วเลขอันไอ้หนุ่มสกลก็ลงให้เบิ่งแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวหน่องสิไปหาปู่วัดป่าอยู่ว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิเดินทางไปทางใดดอกเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวฟ้าวไปเอาเลขเดี๋ยวสิเอาให้แล้วก็สิได้เดินทางเดี๋ยวค่อยติดตามนะครับเนาะเลขหลายๆคนให้มานี่เป็นสิบคนแล้วครับให้เลขมาทั้งเลขฝันแล้วก็ทั้งเป็นเลขต่องวดเลยเดี๋ยวบ่าวหน่องสิเอามาเว้าลงช่องให้ฟังแล้วก็ให้ทุกคนจังพิจารณาเอานะครับเนาะเพราะว่าก็อยากให้ทุกคนได้รับโชคไปนำกันละหลายคนก็ให้เลขมาบ่าวหน่องก็ขอขอบพระคุณนำนะครับเด้อที่ให้เลขมาอ่ะมาย้ำเลขฝันแม่ศรีอีกรอบนึงครับผมผีฝากซื้อเลขครับศูนย์เก้าสาม ศูนย์เก้าสามตัวเดียวเม็ดเดียวอายุคนตายหกสิบเก้าปีจังไดก็ลองพิจารณาเบิ่งคิดสิได้ก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคนนะครับเนาะบ่าวหน่องก็พยายามหาตัวเลขมาฝากทุกคนให้ทุกคนอยากได้โชคอยากมีโชคกันนำกันแต่ว่าเลขสีเขาหรือบ่เขาอันนี้ก็อย่าว่ากันเนาะครับเนาะเพราะว่าคำว่าตัวเลขมันมีพลิกแพลงได้บางทีเลขดังมันบ่ออกมันมาออกเลขบ่ดังออกเลขซุยออกเลขหะนะครับเนาะคืองวดมาหันเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าดังแห้งมันก็ออกเก้าศูนย์กับหกศูนย์จากในงวดนี้วันที่หนึ่งมิถุนายนเฮามารับโชคไปนำกันจับเงินหมื่นจับเงินแสนจับเงินล้านร่ำรวยร่ำรวยมีเงินใส่ใจบ่ขาดมือก็ขอให้ทุกคนโชคดีงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดสวัสดีครับ